ใครอยากได้ ID Free Fire ปืนเวล7เยอะขนาดนี้ดูคลิปนี้เลยนะ อย่าไปไหนทุกคนครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาแจก ID ปืนเวล7อันนี้ให้ทุกคนฟรีๆไปเลยดูท้ายคลิปนะครับผมเอาละทุกคนครับก่อนเราจะไปแจกปืนเวล7กันเนี่ยผมจะพาทุกคนนะไปเล่นโหมด Squid Game ก่อนละกันเพราะช่วงนี้ซีรีส์เขากำลังมากำลังดังเลยใช่ไหมล่ะผมจะไปถึงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนครับเนี่ยเป็นการเล่นครั้งที่3ของผมนะในโหมดนี้นะทุกคนครับไปเอาละฮะด่านแรกนะฮะทุกคนครับอันนี้คือเราต้องวิ่งเข้าเราต้องวิ่งเข้านะเราต้องวิ่งเข้ากำแพงเอ้ยเขียวทำไมเขียววิ่งดิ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  โอเคโอ้โหเกือบจะไม่ทันนะเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดไม่ทันนี่ซวยเลยนะฮะทุกคนครับก็คือตายอ่ะเกิดเข้าไม่ทันอ่ะเอ้ยดูดิดูดิไอคนนี้วิ่งเข้าไม่ทันนะเนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยตายตายคือหนึ่งห้องมันจะเข้าได้แค่คนเดียวนะนอกจากแบบจะเข้าพร้อมกันจริงๆดูเสื้อน้ำเงินตายเลย ไปแล้ว จริงๆเราสามารถทุบแกล้งคนอื่นได้นะครับเนี่ยระหว่างที่โดนทุบเนี่ยมันแบบจะลุกช้าไงไม่เอาไม่เอาเราไม่อยากยุ่งกับใครนะทุกคนครับเฮ้ยมึงอย่ามาตีกู โอ้โหเกมแรกนะเนี่ยผมยังไม่อยากไปเข้าเลยหลานรัก เป็นไงล่ะหลานรักเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิดูดิเอ้ยผู้หญิงไม่ทันอ่ะ เฮ้ยดีนะครับเนี่ยที่เรารอด ว่าไงเพื่อน เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าไอ้เสื้อขาวตาย โอ้ยไม่หมดอีกเหรอครับโธ่หลานรักเอ้ยพี่จะตายแล้วนะมันเสียวนะฮะเอ้ยอย่ามาทุบกันดิโอ้โห ไปทุบคนอื่นทำไมไปทุบคนอื่นทำไมไปทุบคนอื่นทำไมเฮ้ยไม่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 เฮ้ยวิ่งวิ่งไม่ไม่อ่ะกูทันกูทันกูทันเฮียเฮียกูทันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือดันเข้ามาพร้อมกันสองคนนะทุกคนครับมันก็เลยอยู่พร้อมกันได้ไง <laughs> เฮ้ยโชคดีนะเนี่ยเกือบไปแล้วโอ้ยเกือบบัตัน รอบนี้ไม่มีใครตายเลยเพราะว่าผมกับผู้หญิงคนนี้มันเข้าพร้อมกันไงจริงๆมันจะแบบต้องมีคนหนึ่งตายอ่ะเฮ้ยผมไม่อยากอยู่ใกล้ใครเลยว่ะคือแบบเขาจะฟาดผมอะครับทุกคนครับ ผมอยากวิ่งของผมอะผมไม่อยากใกล้ใครเลย อยู่แถวนี้ด้วยแถวนี้ดีกว่ามันต้องมีเขียวบ้างแหละนี่ไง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  นี่ไงไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อขาวแกไม่รอดแน่ไอ้เสื้อขาวรอดเหรอเฮ้ยหมั่นไส้เสื้อขาววะไอ้เสื้อขาวมันต้องรอดเหรอเฮ้ยเสื้อขาวรอดจริงด้วยนะทุกคนครับสวัสดีน้องสาวเดี๋ยวเงินไปแบ่งกันนะ <laughs> เดี๋ยวเงินไปแบ่งกัน เฮ้ยยังไม่จบอีกอ่ะเนี่ยผมหมั่นไส้เสื้อขาวนี่มากคือหน้าตามันดูเร็วมากนะดูเนี่ยไอเนี่ยหน้าตามันดูเร็วอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่งเราจะไม่ยุ่งกับคนเลวนะทุกคนครับ เฮ้ยหนีดิ เฮ้ยไม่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 ขอเข้าก่อนขอเข้าก่อนเฮ้ยทันนะเพื่อนทันนะเพื่อนโอเคโอเค ถือว่าทันนะถือว่าทันนะ เอ้ยอย่ามาทุบโอ้โหถ้าทุบแล้วบั๊กออกนี่โกรธเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยพอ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 ละโอเคโอเคมีใครตายไหมไม่มีนะฮะเพราะว่าห้องผมมันเข้ากัน2คนไง เฮ้ยยังมีอีกเหรอ โอ้ยไม่ไหวแล้วเด้อไม่ไหวแล้วเด้อบอกตรงผมอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยอย่ามายุ่งดิอย่ามายุ่งดิเฮ้ยพวกนี้มันยุ่งกับผมปะ เฮ้ยผมไม่อยากอยู่ใกล้ใครเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้เสื้อเหลืองไอ้เสื้อเหลืองเอ้ยแกก็ยังมาทันแต่ไอ้เสื้อเหลืองนี่ เฮ้ย เฮ้ยมันไส้พอ จะทุบอะไรนักหนา ทุบอะไรทุบอะไรทุบอะไรบอกให้พอเอาอย่างอีกยังอีกยังอีก มีใครตายไหมรอบนี้ก็ยังไม่มีใครตายนะน่าจะมีอีกรอบนะทุกคนครับ น่าจะมีอีกรอบไหมนั่นไงกูว่าแล้ว เสี่ยวจะมาตายรอบสุดท้ายนี่แหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไกลๆ โอเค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 เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น ไปแล้วไปแล้วเข้าเข้าเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วต้องมีคนตายบ้างแหละวะตาเนี้ยเฮ้ยเสื้อขาวไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อขาวไม่รอดไอ้เสื้อขาวไม่รอด ไอ้เสื้อขาวไม่รอดเว้ย ไอ้เสื้อขาวไม่รอดครับทุกคนครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเป็นไงล่ะ เอ้ยโอเคโอเคเหลือกี่คนวะเนี่ยหนึ่ง โอ้ยเหลือไม่กี่คนแล้วนะทุกคนครับด่านต่อไปมาดูกันด่านอะไรเอ่ย ด่านอะไรนะด่านอะไรนะว้าวนี่มันด่านแบบ original เลยนี่ว่า เราต้องห้ามตายนะ ปั๊บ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 ต้องเอ้ยนี่หยุดเลยหยุดนะเพื่อนนะนิ่งมาไปแล้วรีบไป รีบไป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 นะ เป็นหัวแคลรี่เลยนะเฮ้ย หัวน่ารักทำมาซะน่ากลัวเลยทำแบบนี้นะเอ้ยอย่าจ้า หลบทันในหลานรักเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ทันไหมเนี่ยเอ้ย มึงยังจะหันมาอีกเนาะเฮ้ยได้ยิงกางเกงในแม่งไปแล้ว โอเครอดจ้า รอดจ้ารอดจ้า คือถ้าตายนี่คือตายเลยนะเนี่ยโคตรเสี่ยงอะ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ4คนสุดท้ายนะทุกคนครับเราต้องรออีกประมาณ10วินะเพราะว่ามันน่าจะมีคนหนึ่งหลุดไหมเราก็เลยแบบยังไม่ได้เริ่มด่านต่อไปสักทีนะฮะทุกคนครับเฮ้ยว่าไงที่คนนี้มันแต่งตัวมาเพื่อรับเงินเลยบ้างเนี่ย ไม่ได้เว้ยป่ะผมว่าถึงเวลาแล้วมาดูด่านต่อไปกันตอนนี้เราติด1ใน4คนสุดท้ายแล้วนะ มีด่านอะไรอ่ะ ไม่ชอบด่านนี้เลยเป็นด่านแบบสุ่มเป็นระเบิดนะทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครได้ถือระเบิดเนี่ยต้องรีบวิ่งเอาไปชนคนอื่นนะแล้วคนที่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละมันเป็นระเบิดแล้วเราต้องวิ่งหนีมันอ้ายผมวิ่งตามมันมาทำไม ไอ้บ้าเอาระเบิดไปเงาระเบิดไปโอเคเงาระเบิดไปอย่ามายุ่งกับกู ไม่ ไม่16 วิไม่เงาระเบิดไปเงาระเบิดไป เงาระเบิดไปอย่ามายุ่งกับกู เยี่ยมมาแล้ว7 วิ7 วิ7 วิไม่4 วิ 3 2 1ไม่ อ่ะ หลานรักเลยไม่รอดว่ะ โอเคนะทุกคนครับวันนี้ติดแค่1 ใน 4ว่ะด่านนี้ผมแบบโคตรไม่ชอบเลยคือแบบผมไม่เก่งด่านนี้เลยผมถึงด่านนี้เมื่อไหร่ผมตายตลอดนะฮะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นผ่านชนะด่านนี้ก็คอมเมนต์บอกกันเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าสำหรับผมนะฮะแค่มาถึงด่านที่3นี่ผมก็แบบโอ้โหเสียวเล่นไปมือสั่นไปแล้วทุกคนครับผมว่าด่านนี้มันก็ดีเหมือนกันนะมีอะไรให้เราเล่นแบบนอกจากแบบเราไปยิงกัน Free Fire ธรรมดาอะไรแบบนี้นะพอมีอะไรแบบนี้ให้เล่นก็ทำให้ Free Fire สนุกขึ้นนะผมว่านะ เอาละครับถึงเวลาที่เราจะมาแจก ID เวล7กันแล้วนะทุกคนครับสำหรับใครที่อยากได้นะเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะไม่ว่าทุกคนจะดูทาง Facebook YouTube หรือว่าอะไรก็ตามนะทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์นะว่าทุกคนเคยเติมเกมไปเท่าไหร่นะทุกคนครับถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ของใครแบบโดนใจผมเนี่ยผมก็สุ่มแจกให้คนนั้นไปเลยนะครับผม